Infinix Hot ยี่สิบ S Booyah Now หนึ่งเดียวเพื่อชัยชนะ
Hey คนนั้นก็เธอใช่ไหม
สวัสดีครับมาพบกับผมทีม IT FAST แล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมา ทดลองครับ ฟังเพลงดูหนังแล้วก็ ถ่ายภาพถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ กับ infinix hot ยี่สิบ S นะครับ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปของซีรีส์ Hot เลยนะครับ ในตอนนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก Infinix ส่งให้นะครับ เราดูสเปคคร่าวๆอีกทีนะครับ ก็เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส Hypervision นะครับ ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ สามารถ ปรับได้ครับ แล้วหรือหรือหรือจะอันนี้ก็ได้เขาเรียกอะไรนะ หรือจะเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ อ่า นี่ฮะปรับปรับค่า refresh rate ได้หน้าจอนี่ฮะ ปรับได้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ หกสิบ เฮิรตซ์ ทั้งมีเปรียบเทียบให้ดู มี หนึ่งร้อยยี่สิบ มี เก้าสิบ มี หกสิบ แล้วก็อัตโนมัติ ผมเลือกไว้ที่อัตโนมัติครับ เดี๋ยวเรามาดูความลื่นไหลของ เวลาเล่นโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook นะครับ นะฮะ Facebook ก็ลื่นไหลดีครับ อ่า ให้ดูเร็วๆหน่อย เร็วขึ้นหน่อย เร็วขึ้นอีก <laughs> ก็เนี่ย ลื่นไหลแต่แต่ไม่ได้ว่าจะลื่นแบบหลุดหลุดนะเขาเรียกว่าก็หนึบมืออยู่หนึบนิ้วอยู่หนึบนิ้วเออ ลื่นไหลอยู่ครับ โอเค แล้วลองมาดู YouTube กันต่อดีกว่าครับ เสียงครับ ให้ดูนิดนึงนะ เพราะว่าอาจจะโดนลิขสิทธิ์ได้
Hey คนนั้นก็เธอใช่ไหม
อะเสียงปรับ
ตัวตึงใช่ป่ะ
นะสุดได้แค่นี้
Dangerous ลึก
ดังครับ ดังอยู่ครับ
ก็คงต้อง crazy ติดป้ายห้ามเขาเลยไม่อยากมี
อันนี้ประมาณครึ่งหนึ่ง
Yeah ของจริงของ
อ่ะแค่นี้ดีกว่า
ก็คงรู้
คือว่า อ่ะ ภาพคมชัดนะครับเมื่อกี้นี้คมชัดสวยงาม เขาได้เขาเรียกอะไรเป็นพรีเซนเตอร์กับ เป็น brand ambassador กับวงพิกซี่ด้วยอ่า คุณภาพมันที่ ฮะสามารถเลือกคุณภาพได้เอาดูขั้นสูงก่อน อันนี้เป็นเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็คือ V เอ่อ Music เขา Full เอช ดี Plus นะครับนะหน้าจอสวยงาม ฮะดูฮะสวยงามจริง หน้าจอแล้วก็ เอ่อด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็มีกล้องหลัง สาม ตัวครับ ก็จะมีกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ depth ความละเอียด <coughs> เลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าเป็นแบบเจาะรูนะ ตัวนี้สวยมากเลยเจาะรูเนี่ย เอ่อมีความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้า โอเค อ่า สเปคคร่าวๆผมก็บอกไปหมดแล้วเนาะ ราคา ราคาอยู่ที่ตอนนี้ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อ่า ตัวความจุครับ เอ่อ ให้มาที่เป็นแรม แปด กิก สามารถเพิ่มเป็นโหมด Expansion RAM Extended Extended RAM เพิ่มได้แรมสูงสุดนะฮะ เป็น สิบสาม กิก นะครับ ก็เรียก แปด บวก ห้า เป็น สิบสาม เนาะ แล้วก็รอมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เลยนะครับ ตัวนี้คุ้มมากครับ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ในเรทนี้ผมว่าตัวนี้คุ้มสุดละ ในเรทนี้ดูหน้าจอเขาดิ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วใหญ่ แล้วก็เป็น Full เอช ดี Plus กล้องหลัง สาม ตัว แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีอะไรอีกเลย ก็ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่ด้วย มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วย อ่า แล้วก็มีชาร์จไว สิบแปด วัตต์ อ่า บริบทการ Android สิบสอง นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบการถ่ายภาพวิดีโอ แล้วก็ดูมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ
สอบกล้องหลัง infinix hot ยี่สิบ S
เมื่อกี้เป็นวิดีโอแล้วก็เป็นแบบวิดีโอสั้นนะครับ ผมชอบมากวิดีโอสั้นมีให้เลือกหลายอย่าง ส่วนตัวนี้ก็เป็นภาพนิ่งนะครับ เป็นภาพถ่ายของ Infinix Hot ยี่สิบ เอส นะครับ ให้ดูครับความคมชัด ความสวยงามของเขาแสง อันนี้เป็นภาพแบบ เอ ไอ Cam นะครับ ส่วนอีกอันนึงถัดไปก็จะเป็นแบบภาพบุคคลก็จะเห็นหน้าชัดของเบลอนะครับ ภาพสวยมาก ดอกไม้สีสันก็สวยงามครับ ก็ให้สีตามจริงนะครับ อ่า ก็มีภาพหน้าชัดของเบลอหน่อยนะครับ ดูหลังจะเบลอๆอ่า อันนี้ภาพนางแบบนะครับด้วยกล้องหลัง อ่า เอ ไอ Cam นะครับ อ่า ภาพออกมาสีสันของผิวนี่ก็โอเคครับ ออกมาคือเหมือนเขาจะปรับแต่งให้สีผิวดูดีขึ้นนะครับ อ่า ก็จะ อืม ผิวก็จะขาวๆอมชมพูด้วย อ่า อันนี้กล้องหน้านะครับของ Infinix Hot ยี่สิบ เอส นะครับ อันนี้ เอ ไอ Cam แล้วก็เป็น Beauty นะครับ มีโหมด Beauty แล้วก็เป็นโหมดของ อ่า Natural Blur ก็เป็นภาพบุคคลนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ฮะก็มี เอ อาร์ ด้วยอ่าตัวนี้มีให้เล่น เอ อาร์ สนุกมาก มีให้หลายแบบ ตอนนี้เป็นภาพตอนกลางคืนนะครับ ภาพถ่ายตอนกลางคืน อ่า ก็จะมีแบบที่ใช้โหมด อ่า ประสิทธิภาพในที่มืด อ่า กับโหมดธรรมดา อันนี้โหมดธรรมดานะครับ มันจะฟุ้งๆหน่อย ส่วนถ้าใช้โหมดประสิทธิภาพในที่มืด มันจะแสงมันจะเข้าที่ขึ้น มันจะ มันจะตรงกับแสงมากขึ้น อ่า อันนี้ อันนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ เป็นผลไม้ ให้ดูความ อ่า ประสิทธิภาพในภาพ เอ่อ ในที่มืด ประสิทธิภาพในที่มืดนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ภาพธรรมดานะ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้เลือกไปที่โหมดประสิทธิภาพในที่มืด เอาละครับ อ่า ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับภาพของ infinix hot ยี่สิบ S นะครับ ที่ถ่ายมา อ่า เป็นยังไงบ้างนะครับ สนใจอะไรเพิ่มเติม ก็ไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee กับ Lazada นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ